เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยอยู่ผมเอง Break Boy เว้ย แอดมินเซิร์ฟมาเองเลยนะวันนี้เนี่ยบอกก่อน <laughs> พูดเล่นนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะทำการมา คือไม่ได้แบบคอนเทนต์แบบแต่งตัวเป็นพี่ Break Boy อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ วันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาเขาเรียกว่าผลปีศาจที่คนดูเนี่ยอยากได้ที่สุดเลยนะครับผมเอาง่ายก็จะมาทำการจัดอันดับผลปีศาจใน map King Piece เนี่ยนะครับผมว่าใครเนี่ยอยากได้ผลอะไรประมาณนั้นแหละนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่ามันเป็นเกณฑ์ของผมเองนี่นะครับผมที่คนดูเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะมากๆเลยเนาะเดี๋ยวผมทำการเป็นจัดอันดับด้วยตัวเองนี่แหละนะครับผมโอเคก็อย่าลืมนะครับผมที่ทำการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันเนาะโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผลอันดับที่10เนี่ยเป็นผลอะไรเนี่ยนะครับผมที่คนดูเนี่ยอยากจะได้นั่นเองนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยกันนะครับผมโอเคใครกดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะจ๊ะไปดูกันเลยครับผม let's go ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมคนดูครับเดี๋ยวเรามาดูผลแรกกันดีกว่านะครับผมผลแรกนั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะเป็นผลระดับ Legendary หรือว่าผลมังกรนั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยอยากได้มากๆเลยเนาะสำหรับผลนี้นั่นเองนะครับผมผลนี้เนี่ยนะครับผมก็บอกเลยว่าสุ่มยากแบบยากมากๆเลยว่าได้นะคนดูก็มาสุ่มตรงเจ้านี่เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มดูนะ <laughs> บอกเลยว่ามันได้ยากจริงแล้วก็ตัวของผมเนี่ยแทบจะไม่ผ่านหน้าเลยนะครับผมไม่ผ่านตรงนี้เลยนั่นเองนะครับไม่รู้ว่า ID ผมเป็นอะไรนั่นเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือเป็นจุดที่สุ่มนี่นะครับผมผลมังกรนี้นะครับง่ายๆนะครับผมก็สุ่มตรงนี้ได้เลยนี่นะครับผมหรือว่าตามหานี่ผมก็ไม่รู้นะแต่ตามหาน่าจะยากมากๆเลยนี่นะครับผมแต่ก็สุ่มก็ยากเหมือนกันนะโอเคผลนี้เนี่ยคือคนเนี่ยอยากได้มากๆเลยนะครับผมก็คือผลมังกรนี่นะครับผมอันนี้คือผลแรกนี่นะครับที่คนเนี่ยอยากได้มันมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคผลต่อไปนะครับผมก็คือผลสายฟ้านี่นะครับผมโอเคผมก็ใช้แล้วนะตรงนี้นี่นะครับผมนี่ ก็สายฟ้านี้ถามว่าโหดหรือเปล่านะครับผมบอกตรงนี้เลยว่าโหดมากๆนี่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับเป็น skill หมู่นะคนดูนะครับผมมันคือ skill หมู่แล้วก็ สามารถลงดันได้แบบ easy มากๆเลยนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะโดน nerf หรือเปล่านั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเป็นผลสายฟ้าเนี่ยนะครับผมที่คนดูเนี่ยอาจจะมองข้ามเว้ยแต่บอกเลยว่าลงดันนี่บอกเลยว่า easy มากๆเลยก็ว่าได้นี่นะครับอันนี้ก็ผมก็แนะนำเนาะแล้วก็คนดูเนี่ยอยากได้เหมือนกันนี่นะครับผมก็คือเป็นผลอันดับที่2นี่เองนะครับโอ้คุ้มจะจัดเลยผลนี้นะครับดูดิอย่างเฟี้ยวอ่ะอย่างเฟี้ยวเอาละผลที่3นั่นเองนะครับผลที่3ก็คือเป็นผลอะไรรู้ไหมเพิ่งอัปเดตมาเลยก็คือโอเปโอเปนี่เองนะครับผมนะคนดูครับนี่เลยครับผมโอเปโอเปนะครับโอเคทำไมผลนี้คนดูอยากได้เพราะว่ามันเท่ไงล่ะนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมบอกก่อนละกันเนาะสับวงเนี่ยนะครับผมวง room เนี่ยหรือว่าห้องผ่าตัดเนี่ยนะครับผมก็คือว่าทุกคนเนี่ยต้องอัพค่าเขาเรียกว่าค่า power fruit ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่อัพค่า power fruit เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะเล็กมากๆเลยนี่เองนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็อัพแล้วเนาะนี่เลยครับผมก็ถามว่าเด็กๆเนี่ยอยากได้เพราะอะไรนี่นะครับ คนสามารถคอมเมนต์กันได้นะ เพราะว่ามันเท่ครับผมนี่สามารถจับหัวใจได้ด้วยคืออย่างเฟี้ยวเฟี้ยวจะจัดนะจ๊ะก็นี่แหละนะครับผมผลนี้ก็ขายราคาค่อนข้างจะแพงไหมก็ถือว่าแพงนั่นเองนะครับก็ต้องรอมันมาขายนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนตัวผมก็ซื้อถาวรแล้วเนาะอันนี้ก็คือเป็นผลที่ทุกคนเนี่ยอยากได้มากๆเลยลักษณะของผลปีศาจผมก็ไม่รู้นะแต่มันเป็นสีแดงๆคล้ายๆผลพิษนี่นะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนี่นะครับผมก็ถือว่าโหดมากอยู่ในระดับแรนี่นะครับผมนะโอเคสำหรับผลนี้นั่นเองเนาะผลที่4นะครับผมก็คือเป็นผลนี้เลยครับ นี่เองนะครับผมก็คือเป็น ผลสั่นสะเทือนนะครับผมก็เด็กๆเนี่ยชอบมากๆเลยสำหรับผลสั่นสะเทือนเนาะมีแค่4 skill นี่เองนะครับผมนี่ skill เขาก็ skill V เนี่ยจะเป็นการเรียกคลื่นเองนะครับผมนี่ คลื่นก็จะมาเลยนะครับผมนี่เลยแต่อาจจะโดนแข็งแน่นี่บานแรงไหม โห ปวดทั้งเกาะได้เลยนะครับผมกวดได้เลยนะเพราะว่ามันใหญ่มากๆนั่นเองนะครับนี่ผมก็แนะนำเลยเนาะผลนี้แล้วก็คนดูเนี่ยอยากได้มากๆเลยนี่นะครับผมไม่รู้ว่า skill นี้มันทำอะไรได้ป่ะผมขอลองแป๊บหนึ่ง เนี่ย เนี่ยผมก็ไม่รู้อ๋อมันทำ damage เหมือนกันแต่ก็ damage มันจะช้าๆหน่อยโอเคสวยงามนะครับ สำหรับผลโอเปะไม่ใช่ดี <laughs> พูดผิดสำหรับผลสั่นสะเทือนนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนั่นเอง เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากได้มากๆเลยนะครับผมนี่โอเคประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูผลที่ 5 กันดีกว่านะครับว่าเป็นผลอีหยังกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครเนี่ยอยากจะดูผมจัดอันดับผลที่แรงที่สุดก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเควันนี้ผมก็มาจัดอันดับสำหรับคนที่อยากได้ผลปีศาจนี่นะครับที่สุดแล้วแล้วก็นิยมใช้กันมากๆเลยเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับผลที่6เนี่ยนะครับผมก็ขอโทษด้วยผมไม่ได้เอา <laughs> เขาเรียกตัวอย่างมาดูด้วยเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อไว้นั่นเองนะครับผลฟีนิกซ์ก็ถือว่าดีนั่นเองนะครับผมผลเขาก็ง่ายๆเลยครับมันจะเป็น ฟีนิกซ์เลยอะนะครับผมก็จะเป็นฟีนิกซ์นั่นแหละนะครับผมใครที่เห็นก็น่าจะนั่นแหละนะครับผมมันก็จะเป็นผลลักษณะแบบยังไงอะผมพูดไม่ถูกว่ะแต่มองไงก็เป็นฟีนิกซ์นี่เองนะครับผมโอเคผลนี้เนี่ยนะครับผมคนดูเนี่ยชอบมากๆเลยนั่นเองผมก็ไม่รู้ว่าชอบเพราะอะไรวะมันเท่หรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่เอาง่ายๆเลยคนดูชอบเว้ยนะครับผมแล้วก็ถามว่าสุ่มได้ยากไหมส่วนตัวผมคิดว่าสุ่มไม่ค่อยได้ยากนี่นะครับผมก็ถือว่าได้ง่ายอยู่นั่นเองบินก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครใช้ก็ถือว่าดีนั่นเองนะครับ damage เขาก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับใครที่อยากจะใช้ก็ใช้ได้เลยนั่นเองแต่ก็ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะเพราะว่าส่วนมากเลยนะครับการลงดันหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเขาไม่ได้ใช้ผลฟีนิกซ์อยู่แล้วหรือว่าผลเกมนี้เนี่ยเขาเน้น damage จัดๆเลยก็คือแบบเน้นแบบการต่อสู้ล้วนๆแต่ว่าผลฟีนิกซ์เนี่ยมันเป็นสาย heal ด้วยเลยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยจะมีคนใช้นะแต่ก็มีคนอยากได้มากๆเพราะว่ามันชื่อว่าฟีนิกซ์ไงคนดูเข้าใจปะคือแบบ เมาโก้ใช้แม่งเท่แค่นั้นแหละเอาล่ะผลต่อไปนะครับผมก็เป็นผลที่7แล้วหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับผมไม่รู้ว่าผลที่7หรือ8นี่แหละนะครับผมก็คือเป็นผลแมกมานี่นะครับผลแมกมานี่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆในการฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็เด็กๆชอบมากๆเลยนะครับผลนี้นะครับ ฟาร์มดีแล้วก็ damage แรงมากๆนะครับผม ไม่ได้แตกต่างจากผลพวกกระจอกกระจอกนั่นเองนะครับผมหรือผลโหดอะเอาง่ายๆเลยผลแมกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แพ้นะคนดู damage เข้าแรงจะจัดเลยก็ว่าได้เลยนะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนั่นเองเนาะผมขอโทษด้วยไม่ได้เอามาโชว์ให้ทุกคนได้ดูนี่นะครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าได้ดูคงจะดีใจนะง่ายเลยแต่ผมขอโทษด้วยผมไม่ได้ซื้อไว้นั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับผลแมกมานี่นะครับผมก็แนะนำมากๆเลยเพราะว่า damage แรงเหมือนกันนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันดีกว่านะครับผมผลที่6นี่นะครับผมไม่ใช่ดิผลที่7นี่นะครับผมก็คือผลแสงนี่นะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ นะครับแมกมาอันดับที่5ไว้คนดูนะครับผลที่6เนี่ยนะครับไม่ใช่ดิโอ้โหงงหมดแล้วผลที่7นี่นะครับผมน่าจะเป็นผลแสงนั่นเองนะครับผมผลแสงนี้ ถามว่าโกงไหมส่วนตัวผมคิดว่า ยังไม่ค่อยโกงนะครับผมก็ยังโดนตบอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเช่นโดนพวกนี้ตบก็ได้นะครับผมเพราะมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเด็กๆเข้าใจปะนะครับผมก็ใครที่อยากจะซื้อก็ลองคิดดูนะครับผมก็ผลแสงก็ชื่อว่าแสงเนาะมันก็ตรงตัวอยู่มันก็คือแสงอะแต่ก็โดนพวกนี้ตบอยู่ดีเนี่ยนะครับผม map อื่นจะอาจจะโหดแต่ map นี้บอกเลยว่ากระจอกมากๆเลยนะครับโอเคอันนี้คือผลแสงนี่เองเนาะผมก็แนะนำไปแล้วก็ผมก็แล้วแต่คนดีกว่าเนาะโอเคอันนี้ก็คือผลแสงนะครับผมแต่คนดูอยากได้มากๆนะโอเคผลที่8นะครับผมก็คือกำกำนั่นเองโอเคผมก็ซื้อโซไปเลยนะครับผมซื้อโซเลยนะไม่ใช่ซื้อโซนะเว้ยคนดูช่วงนี้พูดไม่ค่อยซัดอะเข้าใจปะโอเคนะครับผลที่8แล้วนั่นเองก็คือเป็นผลนี้เลยนั่นเองนะครับผม ผลยางยืดก็ตอนนี้มี Snake Man แล้วนั่นเองนะครับนี่เลย ตามเหมือนการ์ตูนเลยนะ ผลนี้นั่นเองนะครับผมบอกตรงๆเลยว่ามีคนเนี่ยค่อนข้างที่จะดูถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับผลนี้เนาะ คือใครๆก็ว่ามันกระจอกนี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้กระจอกอย่างที่คนคิดเว้ย คือแม่งโหดอยู่เหมือนกันนะแต่ก็อาจจะโดนตบแบบ easy เหมือนกันนะเพราะว่าหนึ่งเลยครับนี่เลยยืนนิ่งนะครับนี่ผมเดินไม่ได้ นี่ skill ก็มีข้อบกพร่องอยู่นะครับผมยังไม่ได้โหดขนาดที่แบบ เดินได้ฟุบฟับฟุบฟับเงี้ยมันเดินไม่ได้จริงๆเว้ยคนดูเนี่ยมันค้างมาเลยนะผมนี่เห็นปะโอ้ map โคตรดีแต่ว่า skill นี้เนี่ยสามารถเดินได้แล้วก็ทำ damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับสามารถเอาไปลงดันได้แล้วก็2 skill นี้ผมบอกก่อนนะเวลาลงดันไม่ได้นี่นะครับผม skill B แล้วก็ skill Z นั่นเองนะครับเพราะว่ามันอาจจะเล็งเพื่อนไปนะอันนี้คือบอกข้อเสียเลย2 1อันนี้คือบอกข้อเสียไปด้วยเลยนี่นะครับผมแต่ skill ไอ C เนี่ยนะครับชิวๆอยู่แล้วสบายๆเนาะประมาณนี้นะครับผมสามารถบินได้ด้วยนะโอเคอันนี้ก็คือเป็นผลที่8ที่คนดูอยากจะได้นั่นเองนะครับผมโอเคผลที่9นี้ผมบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเลยแต่ผมว่าคิดว่ามันก็นิยมใช้นะคือเป็นผล Gravity เนี่ยนะครับผมผล Gravity นี่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะผมบอกก็คือโหดมากๆเลยนะครับผมก็แต่ว่าไม่ค่อยมีคนสนใจนี่นะครับผมแต่จริงๆผล Gravity เป็นผลที่ฟาร์มดีที่สุดนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวพวกผมนะ มันคือผลที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครใช้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมก็ผมแนะนำเลยให้ใช้นั่นเองโอเค อันนี้ก็คือเป็นระดับที่9นี่นะครับผมที่คนดูเนี่ยอยากใช้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นอันดับสุดท้ายดีกว่าว่าเป็นผลอะไรนี่นะครับเดี๋ยวเราไปตามไปดูกันดีกว่านะจ๊ะอันดับสุดท้ายนะครับผมก็คือเป็นผลเวนอมนี่นะครับผลเวนอมเนี่ยจะเป็นลักษณะผลวงกลมและเป็นสีแดงนะจะคล้ายๆโอเปหรือเปล่าไม่รู้อ่ะคนดู คนดูเถียงผมเยอะมากสำหรับผลพิษเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นผลที่ ได้บ่อยมากๆนะครับผมที่ผมสุ่มมานี่คือได้บ่อยมากๆลองไปดูคลิปสุ่มผลปีศาจผมได้นะคือได้บ่อยมากๆเลยก็ว่าได้นี่นะครับผมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผลมันก็ดีเหมือนกันนะแรงอยู่เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละมันได้ง่ายเกินไปเลยกระจอกเกินไปนะคนดูโอเคประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยกันนะครับเดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ก็สามารถใส่กันได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่เพิ่งมาเล่นใหม่แล้วก็เพิ่งมาดูคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้เป็นคลิปไหนก็อยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนี่เองและใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผมว่าควรจะเอาผลอะไรควรใช้ผลอะไรนี่นะครับผมสำหรับมือใหม่หรืออะไรประมาณนี้สามารถแนะนำเพื่อนๆกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ KINGNONKD แล้วก็ตามด้วย skin พี่เบกบอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับผม